สวัสดีครับ วันนี้มีแกะกล่องเอม ตัวใหม่ล่าสุดจาก Anbernic ให้ดูนะครับ ก็คือ อาร์ จี สี่ เจ็ด เจ็ด เอ็ม อ่า ตัว M ตัวนี้ก็คือแสดงถึงความเป็น Metal Series นะครับ ก็คือเป็นอลูมิเนียมอ่านะครับ ทีนี้เราไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ แกะเลย อ่ะ ตัวนี้ ก็พอเรายก นี่ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นเป็นฟองน้ำกันกระแทก ก็จะเห็นได้เลยว่า ตอนนี้ <coughs> Anbernic นี่ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือ มีไอตัวพลาสติกกันแบบนี้มาด้วย เหมือนรุ่นก่อนไม่ไม่น่าจะมีเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ด้านใต้เรามาดูกันว่ามีอะไร นี้ดึงออกมาได้ครับ เออ อ่ะ ตรงนี้คือเป็นกล่อง แกะออกมา โอ้ ก็ ตัวนี้คือ มี Official Case มาด้วยนะครับ สำหรับจับก็คงเผื่อว่าเล่นแล้วร้อนมืออะไรอย่างนั้นมั้ง เนาะ ตัวนี้ก็คือ ยู เอส บี ซี ข้างหนึ่ง ยู เอส บี ซี ข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือคู่มืออ่ะ ก็ ถัดมา เป็นกันรอย กระจกกันรอยสำหรับ รุ่นนี้ นะครับ แกะไม่ออก อ่าก็เป็นกันรอยตรงรุ่น ซึ่งก็ส่วนมากจะแถมให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็มีบางรุ่นที่ไม่แถม ซึ่ง ไม่เข้าใจว่าบางรุ่นที่ไม่แถมนี่คือมันอะไรของมัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างครับ ก็ มีพลาสติกตัวนี้มาด้วย อารมณ์เหมือนเป็นเรือธง หรือว่าจะ เพราะรุ่นนี้มีเอ่อโอ้ ตัวนี้นะฮะ ก็คือจะคล้ายๆไอตัว สี่ ศูนย์ ห้า เอ็ม เมื่อตอนนู้นละมั้ง เมื่อนานมาละ ก็คือ เอ่อให้ฟีลลิ่งการจับที่เรียกว่าค่อนข้างจะดี แล้วก็ปุ่มตอบสนองดีมากนะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ เออก็ ถือว่าดีทีเดียว แต่ผมว่าขนาดมันหนักไปนิดนึง อ่า แล้วก็ถ้าไม่รีบ ผมว่าก็รอดูเพราะว่า อาจจะมี สี่เจ็ดเจ็ด อื่นๆ เช่น สี่เจ็ดเจ็ด พี สี่เจ็ดเจ็ด อะไรพวกนี้ตามออกมาอีกก็ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าตามสไตล์ Anbernic ออกลูกออกหลานเยอะ ถึงแม้ปีนี้มันจะออกมาน้อยก็เถอะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่มันก็เป็นแบบนั้น นะ โอเค คลิปนี้ผมขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้า สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ